โหถ้าสองคนนี้ entertain เราในงานปาร์ตี้นี่คงมันน่าดูเลยนะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะ
เตรียมเงินไว้นะ
เตรียมเงินไว้เลยนะเพราะคือแบบแบงค์พันนี่ต้องเก็บไว้เป็นปึกอะเดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาอีก
แต่รู้แล้วต่อไปนี้ไปเจอซานิหนึ่งเบือนไม่ต้องพกสองโทรศัพท์อย่าพกด้วย
ดีที่สุด
สแกนมากเดี๋ยวโดนสแกน
เดี๋ยวโดนสแกน
ซานิเริ่มก่อนเลยใคร
ซานิเริ่มก่อน
โอเค
มาทางนี้
ได้ค่ะ
พร้อมนะ
แต่เดี๋ยวเราเจอลองเพลงเจอพี่เจนะ
อะไรอ่ะ
อากันทั้งวันเลย
นะพร้อมเริ่ม
ไง อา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 
ทรงยังแบด
โอ้โหได้เว้ย
เอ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 
UFO
เอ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 
ข้ามข้ามก่อน
ข้ามไปนู่นเลย
มานี่เลย
โอ้โหอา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 
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอเดี๋ยวชื่อเพลงอะไรวะต่อจากนี้เพลงอะไรทุกเพลงจะเป็นของเธอต่อจากนี้
ได้
อะไรวะ
เอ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 
I just wanna เป็นแฟน you
ครับผม
โอเค
อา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 
Baby Shark
โอ้โห
เอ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 
สองละ
โอ้โห
เก่งมาก
โอ้ยอ๋ออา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 
โทรหานะเด้อ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเลย
เอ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 
ฝากเลี้ยง
เอ
อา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 
หมดเวลาโอ้โหเก่งเลยอ่ะเก่งเก่งเก่งบางเพลงเรายังใช่เหรอวะเพลงอะไรวะ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนร้องไงวะพี่นี้ลืมอ่ะ
อันนี้ดิ
เอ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 
เฮ้ยคุณ
เอเอเอ
รู้สึกตัวในวันที่สายไป
เอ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 
ไม่รู้ว่าอะไร
อันดูอันดู
อ๋ออันดูเออใช่
ชื่อเพลงมันยากนะ
90 วินาทีนะครับเขาได้ไปถึง 7 เพลง
น่ารักที่สุดนี่คือนะครับเพื่อนแล้วก็เป็นพี่น้องที่น่ารักนะครับในวงการอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียว
เพลินเลยอ่ะโหถ้าสองคนนี้ entertain เราในงานปาร์ตี้นี่คงมันน่าดูเลยนะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะ
เตรียมเงินไว้นะ
เตรียมเงินไว้เลยนะเพราะคือแบบแบงค์พันนี่ต้องเก็บไว้เป็นปึกอ่ะเดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาอีก
แต่รู้แล้วต่อไปนี้ไปเจอซานิหนึ่งเบือนไม่ต้องพกสองโทรศัพท์อย่าพกด้วย
ดีที่สุด
สแกนมากเดี๋ยวโดนสแกน
เดี๋ยวโดนสแกน
มี